สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ ทุกเช้าก็มาพ้อกันจั่งซี้ล่ะค่ะ กับแมวน้อยกับเป็ด แมวน้อยก็ขี้ดื้อขี้ดื้อเมื่อวานฝนตกค่ะ น้ำไหลทางอยู่ เป็นเหตุการณ์บางส่วนค่ะ บางส่วนกินแล้วก็สิย่างหาน้ำ เพราะบ่ทันได้เอาน้ำให้กิน เอาแต่อาหารให้กินซื่อๆค่ะ ตอนนี้แม่พันธุ์เราก็หลายแล้วเด้อค่ะ สิสิผลิตลูกเป็ดให้ทันค่ะ นั่นสองตัวก็แม่นค่ะ ให้ทันอันความต้องการของ เอฟ ซี นะคะ ส่วนมากเพิ่นก็สิอยากได้เป็ดน้อยหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้แหน่ เพิ่นกำลังกกไข่อยู่สองตัวค่ะ กับแม่สีขาวนั่น นั่นกำลังวางไข่ใหม่อยู่ค่ะนั่นสองไข่บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องเป็ดน้อยเด้อค่ะ มีทันความต้องการของ เอฟ ซี ทุกท่านล่ะค่ะ แต่ว่าของเรามันบ่แม่นฟาร์มเนาะค่ะ เลี้ยงแบบไทบ้านน่ะค่ะ แต่ว่าก็มีก็มีออเดอร์รองรับสำหรับที่สิมีออเดอร์มาอยู่ค่ะ สิมีออเดอร์เข้ามา เราก็สามารถรองรับได้ ทีละห้าตัวสิบตัวจั่งซี้ค่ะ เป็ดน้อยสำหรับเป็ดใหญ่นี่ต่อกล่องนี่ คือสิได้ประมาณจักสามตัวค่ะ เนี่ยค่ะ เป็ดใหญ่นะ นะคะ รุ่นแหบกันอยู่นั่นสิได้กล่องหนึ่งสิได้ประมาณสามตัวอยู่ค่ะ เพิ่นก็เท่าๆกันกับพ่อเพิ่นหั้นล่ะค่ะ ถ้า เอฟ ซี คนใดเพิ่นต้องการตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่แบบนี้ เป็ดรุ่นนะคะ ก็สิได้กล่องหนึ่งสิได้สามตัวอยู่ค่ะ ถ้าภาคอีสานรวมรวมหนึ่งกล่องนั่นก็คือสี่ร้อยค่ะ ค่าส่ง แต่ถ้าภาคกลางห้าร้อยค่ะ รุ่นนี้นี่สิใส่ให้ได้กล่องละสิบตัวอยู่ค่ะ อันนี้รุ่นหนึ่งเดือนกับหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะนี่ เป็ดรุ่นค่ะ อันนี้ รุ่นนี้กล่องหนึ่งกล่องใส่ได้สิบตัวค่ะนี่ รุ่นนั้นหนึ่งกล่องคือสิใส่ได้ประมาณสามตัวค่ะ สามตัวนี่ก็รวมสิบโลแล้วเด้ค่ะ ถ้าถ้าตัวผู้นี่สองตัวมันประมาณ นี่ค่ะรุ่นเดียวกันมันประมาณ ตัวละสี่โลครึ่งอ่ะแปดเก้าโลแล้วค่ะ ถ้าสามตัวมันก็สิบกว่าโลอยู่แล้วค่ะ หากล่องใส่ให้ได้กล่องละสามตัวอยู่ค่ะถ้าเป็นเป็ดรุ่น ถ้าเป็ดรุ่นนี่ใส่ได้ให้ได้สิบตัวค่ะหนึ่งกล่อง บ่แน่ค่ะอาจจะไปหากล่องใหญ่รุ่นนี้อาจจะใส่ได้สี่ตัวก็ได้ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสามตัวจังซี้ค่ะ แต่ส่วนมากอยากให้เอาตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียสองตัวจังซี้ค่ะ เพื่อเป็นการลดน้ำหนัก <laughs> เพราะว่าเราคิดราคาเป็ดตามน้ำหนักค่ะ กิโลละหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็บ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องคิดหลายเรื่องค่าส่งเด้อค่ะเพราะว่า พอเขาหาตะกร้านะคะตะกร้ามันก็ร้อยหนึ่งอยู่แล้วล่ะค่ะ จะส่งเป็นตะกร้าพลาสติกนะคะ เป็นกล่องกระดาษใส่บ่ได้ดอก ต้องขาดแน่นอน ค่ะบ่ต้องซีเรียสเรื่องส่งเด้อค่ะ ถ้า อัน เอฟ ซี ซีเรียสเรื่องส่งนี่เรื่องค่าส่งนี่ เราบ่ต้องซีเรียสดอกค่ะเพราะว่า ทางไทบ้านเลี้ยงเป็ดเองก็บ่ซีเรียสเรื่องตะกร้าคือกันค่ะก็คือว่า เรามีอิหยังก็แบ่งปันกันไปค่ะ ไปเลาะอีกแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วก็สิย่างนำก้นกันไปตะงับงับจักสิย่างนู่นเลยค่ะ อ้อมสระ สิไปหยังกัน ฮะ ผักบุ้งเพิ่นยังเต็มตึงอยู่ค่ะกินเป็นบางส่วน ถึงหมู่น้องเพิ่นเหลือบ่หลายแล้ว อากาศยามมื้อเช้าค่ะ แต่อาบน้ำแล้วล่ะแต่ยังบ่ทันได้แต่งตัวไปเฮ็ดงาน ต้องมาเลี้ยงเป็ดก่อน <laughs> กินแล้วก็อีเลาะ เพิ่นบ่ค่อยกินหลายแล้วค่ะรุ่นนี้ เพิ่นกำลังห่าว ตัวแม่ได้ตัดปีกไว้เด้อค่ะ เพราะว่าสถานที่เฮามันกว้างค่ะ เรามักเลาะแล้วเราก็สิบินพาชวนกันบินนะคะตัวแม่ เพราะว่าตัวแม่เพิ่นน้ำหนักหน่อย แต่ตัวผู้นี่เพิ่นบินบ่ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ น้ำหนักตัวเยอะ ค่ะคันถ้า เอฟ ซี ต้องการเป็ดรุ่นค่ะ นี่รุ่นอีกหนึ่งกล่องสามตัวก็สิบกว่าโลเลยเด้อค่ะ สามตัวแม่สองตัวก็ห้าโลแล้วค่ะ แล้วตัวผู้หนึ่งตัวก็ประมาณสี่โลครึ่งถึงห้าโลแล้วค่ะ ก็เลยอยากแนะนำให้เอาตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่สองตัวนะคะ ถ้า เอฟ ซี สิเอาไปเลี้ยงนะคะ เอาเป็ดน้อยก็ได้ค่ะ ส่งได้หลายตัวดีเป็ดน้อย ถ้าคลอดได้หนึ่งอาทิตย์นี่ คือพวกเฮาสิเลี้ยงให้แข็งแรงก่อนนะคะค่อยส่ง ถ้าคลอดได้หนึ่งอาทิตย์นี่ หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์สักค่ะสิตัวละห้าสิบบาท เพิ่นกำลังหาทางสิลงน้ำค่ะ ตัวละห้าสิบบาทนี่ ถ้าแรกเกิดถึงสองอาทิตย์นี่สิใส่ได้ประมาณสิบ สิบห้าตัวประมาณนี้อยู่ค่ะ สิบห้าตัวยี่สิบตัวก็ได้ค่ะ แบบถ้าเพิ่นสิบ่ให้เพิ่นแหย่กันหลายนะคะ อากาศมันร้อน เพราะว่าคนส่งเพิ่นนี่ก็ดูแลอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนมันเสี่ยง เราก็เลยเอาตะกร้าพลาสติกให้มันแบบโปร่งลมได้ อให้มันแบบว่าบ่อับนะคะ แต่ความร้อนในตัวเป็ดก็หลายแล้ว เอฟ ซี ต้องการเป็ดรุ่นใดก็สั่งจองได้เด้อค่ะ กำลังกกไข่อยู่ประมาณบ่เกินสองอาทิตย์หรอกค่ะ สิออกมาเป็นโตแล้ว รุ่นนี้ก็ส่งง่ายค่ะนี่ ถ้าทรงนี้สิแม่นตัวแม่เด้อค่ะ ทรงผมขนอยู่ก้นยาวๆ หลังแต่แอ่นๆแหน่ที่ตัดปีกนั่นตัวแม่เด้อค่ะ ที่ยืนอยู่ข้างหลังนั่น ย่านเรามักม่วน ย่านเราบินหนี แต่ตัวผู้นี่บ่ตัดค่ะ รุ่นนี้ล่ะค่ะ สิประมาณสี่โลครึ่งนะคะ ที่ย่างผ่านไปกับตัวแม่เป็นเพศเมียค่ะตัวนั้น เพราะเราเข้าใจค่าส่งของลูกค้าดีค่ะ เราสิพยายามใส่ให้ได้หลายตัวที่สุดค่ะ แล้วกล่องกล่องก็ต้องบ่แม่นกล่องกระดาษเด้ค่ะ ต้องไปซื้อพลาสติก เป็นตะกร้าพลาสติกนะคะ เอามาใส่ลูกเป็ด เพราะว่าลูกเป็ด ลูกเป็ดหรือแม่เป็ดรุ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นสิแบบว่า เป็น เพิ่นสิมักถ่ายเป็นน้ำๆนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้กล่องเปียก เฮ็ดให้กล่องเปียกที่นี่ก็ มันก็สิเปื่อยนะคะ ถ้าใส่ตะกร้าพลาสติกเราก็บ่รู้ว่าสิเอาหยังรองให้เพิ่น ถ้ามีฟางรองก็ดีค่ะ เพราะบ่ให้เพิ่นเจ็บขา <coughs> แต่ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยได้ยืนดอกค่ะ เพิ่นอาจสิแมบไป แต่ก็สิมีบางช่วงล่ะค่ะที่เรายืน เพราะว่ารถแล่นเราต้องแมบไปนอนไปอยู่แล้ว อย่าลืมเด้อค่ะ มีหยังก็ทักทายกันเข้ามา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เจ็ดหกเก้า เจ็ดเก้าสามเก้า ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ในเด้อค่ะ นี่จะเป็นเพศผู้ค่ะนี่ ย่างโยกโยกโยกนี่เป็ดน้อยตัวนี้ คือตัวผู้ค่ะ แบบหลังสีนูนๆแบบ เบิ่งทรงย่างนี่คือสีน้ำหนักหลายอย่างจั่งซี้ค่ะเนี่ย ไงอีไปไหนกัน ฮะ อีไปไสกัน ฮะ กินแล้วสิลงน้ำติหรือสิไปเที่ยว สงสัยสิไปเที่ยวกัน <laughs> อันนี้สิเป็นตัวผู้ค่ะบ่ตัดปีกนี่ น้ำหนักตัวเยอะแล้ว บินบ่ขึ้น นี่ค่ะ เป็ดน้อยตัวนี้กับตัวผู้ค่ะนี่ เบิ่งทรงยาง ถ้าหลังแอนแอนนั่นเป็นตัวแม่ค่ะ ไปทางใดหมดแล้ว โอ้ย ลงน้ำกันหมดแล้วบ่ สิไปไสไปลงน้ำติ ไปลงน้ำแล้วค่ะ ชวนกันไปเที่ยวแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็สิลงตามก้นกันไปแล้วค่ะ ค่ะ จั่งใดขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ ถ้ามีอิหยังก็โทรเข้ามาหากันได้เด้อค่ะ นี่ค่ะตัวผู้ เอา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  เอา เดี๋ยวจับขายเลยนี่ ค่ะ จั่งใดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ